เครน แปดสิบ ตัน เหมาะกับงานแบบไหน นี่คือพลังสำหรับสร้างสถาปัตยกรรมยักษ์ใหญ่ครับ กับพี่แต้มสุขสมบูรณ์เครน เครน แปดสิบ ตันของเรา คือขุมพลังหลักสำหรับ งานก่อสร้างโรงไฟฟ้า ยกโครงสร้างหลักของอาคารสูงรัตฟ้า และติดตั้งชิ้นส่วนสะพานที่ใหญ่และหนักที่สุดครับ เราพร้อมสร้างสรรค์ผลงานยักษ์ใหญ่ทั่วภาคตะวันออก ทั้งในชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทราจันทบุรี ตราด และปราจีนบุรีครับ และผู้ควบคุมโครงการยักษ์ใหญ่ของคุณคือ เจ้าของรับงานเอง คุยง่าย ตัดสินใจไว ติดต่อพี่แต้มครับ ทุกโครงการใหญ่ต้องปลอดภัยสูงสุด ด้วยรถมาตรฐานปจสองพร้อมสร้างโปรเจกต์ใหญ่ โทรเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ หก เก้า สอง เก้า แปด แอดไลน์มาที่ แอท เอส บี ซี ดอท ซี อาร์ เอ เอ็น อี ดูผลงานได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สุขสมบูรณ์เครน ดอท คอม เช่ารถเครนต้องพี่แต้มสุขสมบูรณ์เครนเท่านั้นนะครับ